ค่ะก็ดีใจค่ะ แล้วก็เอ่อได้เป็น brand ambassador นะคะของทาง Creatine Plus ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ก็ไว้วางใจให้เราเป็นเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เอ่อดูแลรูปร่างตัวเองอย่างดีค่ะใช่
เห็นบอกว่าแม่ก็ได้ทานด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ตอนนี้แม่ผอมมากค่ะ แล้วก็เอิ่มจากพุงนำนมใช่ไหม <laughs> ตอนนี้นมนำพุงแล้ว
นมน้ำพุ
ใช่ค่ะ ก็คือแบบผอมไปมากเลย ไม่ต้องแบบบางคนแบบว่าคิดว่าจะต้องไปผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ต้องเลยค่ะ ก็ผอมไปเลยจริงๆ
หลายๆคนอาจจะกังวลเรื่องแบบยาลดน้ำหนักหรืออะไร
ผลข้างเคียง
ไม่มีเลยค่ะ อันนี้ขอบอกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบแบบไม่เครียดอะแบบคลายเครียดอะค่ะแล้วก็เราเหมือนเราทานเสริมอาหารไปอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ทานแล้วก็อย่างที่บอกเคลิ้มๆอย่างเงี้ยค่ะมันมันสบายอะทานแล้วแบบรู้สึกดีอะค่ะก็ก็จริงๆก็เราทานมาหลายปีแล้วอะประมาณปีกว่าก็ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมามาเปิดตัว ซึ่งซึ่งก็ สาวๆทุกคนก็คงจะเคยได้ใช้กันแล้วค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
จริงๆความมั่นใจมันเกิดมาถ้าผู้หญิงก็คงเป็นเรื่องของความความสวยนะคะสุขภาพที่ดี ซึ่งมันเป็นแกนหลักของผู้หญิงทุกคนอยู่แล้วยังไงก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ
ค่ะ กี้ล่ะคะ
ค่ะก็อยากจะฝากแคมเปญนะคะ Fat Becomes Fit นะคะ ซึ่งเป็นเอ่อแคมเปญที่เหมาะสำหรับสาวๆ แล้วก็หนุ่มๆ ก็ได้นะคะ ซึ่งพิงกี้ก็มั่นใจนะคะในผลิตภัณฑ์ของ Creatine Plus นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์หลายอย่าง Creatine Plus เอ่อของ วิวัน Cosmetic นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ลองใช้กันค่ะ